สวัสดีครับ สู่ช่วงแคตตาล็อกออนไลน์เหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mototec นะครับ คิว ดี Series เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สามสี่ ตอนแหละ เพราะว่ามันมีหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คิว ดี ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ นะครับ เอ็ม ที คิว ดี ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ นะครับ จากจากตอนที่แล้วนะครับเป็น ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง นะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ นะครับ ก็จะเป็นบาร์แบบสองบอลนะครับ แล้วก็ก้านกระจกแบบสองบอลนั่นเองนะครับ กล่องสีดำเหมือนเคยนะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมแจ้งไว้นะครับ สินค้าอยู่ในตะกร้านะครับ กดเข้าดูได้เลยนะครับ โอเค ผมขอกล่องออกก่อน อ่า มาดูกันนะครับ ตัวรุ่น คิว ดี ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ เนี่ย เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากพอสมควรทีหนึ่งเลยนะครับ ด้วยความที่ราคามันจะแพงกว่ารุ่นธรรมดานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่ได้เพิ่มเติมมาเนี่ย มันยืดหยุ่นในการใช้งานแล้วก็ดีกว่าในบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเริ่มต้นเป็นตรงไหนนะครับ เหมือนเคยนะครับ รุ่น ศูนย์สาม นะครับ จะขาเป็นแบบนี้นะครับ ขามันจะปรับได้สองตำแหน่งนะครับ เวลาเราใช้ติดที่รถก็คือมันจะสามารถปรับองศาตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ คือมันยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่า เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะติดไว้ขอบแล้วโยเข้ามาให้มันตรงกลางนิดนึงหรืออะไรแบบนี้มันสามารถทำได้ เพราะว่าช่วงปรับมันค่อนข้างยาวนะครับ ตัวนี้เป็นของรุ่น ศูนย์สาม นะครับ เป็นขาจับปลายแบบตรง handlebar นะครับ ในส่วนของรุ่น ศูนย์สี่ จะเห็นว่าตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ มันยาวสั้นไม่เหมือนกัน เขาชดเชยมาแล้วนะครับ เพราะว่าบาร์เนี่ยเวลาเราอยากติดให้มันยาวเราก็ทำให้มันตรงๆ แล้วติดขึ้นมามันจะยาวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่ตำแหน่งติดมันจะต้องไปติดอยู่ที่รูที่ปั๊มเบรกนะครับ ไม่ว่าจะมีกระจกมองหลังหรือไม่มีก็ตามนะครับ อย่างตัวนี้ผมแนะนำสำหรับหลายๆท่านก็คือพวกรถรถ Forza สามห้าศูนย์นะครับ จะติดได้พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อน็อตเสริมไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มนะครับ เพียงแค่ ซื้อน็อตที่เอาไว้ยึดตัวนี้กับตัวรูปั๊มเบรกก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว Forza สามห้าศูนย์เนี่ยระยะห่างระหว่างรูรูที่ปั๊มเบรกมือซ้ายนะฮะกับ ตัวกระปุกปั๊มเนี่ย มันมีความสูงต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ถ้าใช้รุ่นอื่นต้องลองน็อตขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับ มันสามารถติดตั้งแล้วหลบได้ลองไปดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองรุ่นนะครับ หลักๆเนี่ยก็เหมือนที่ผมแจ้งไปเหมือนเคยแหละ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับ จะต่างกันก็คือที่ขานั่นเองนะครับ ก็คืออ่ารุ่น ศูนย์สาม นะครับ จะเป็นขา handlebar รุ่น ศูนย์สี่ จะเป็นขาแบบก้านกระจกนะครับ ในส่วนตัว bracket ด้านหน้าหรือตัวจับเนี่ยเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นบอลขนาดใหญ่ นะครับ ทั้งคู่นะครับ สามารถขาเนี่ยสามารถซื้อไป สลับกันได้ในกรณีที่เราอาจจะแบบเปลี่ยนรถหรือว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งติดตั้งนะครับ อาจจะแบบก่อนหน้านี้ติดแบบนี้พอไปซื้อบาร์เสริมมาก็อาจจะอยากใส่เป็นขานี้ไม่ต้องซื้อทั้งชุดนะครับ ซื้อแค่ขาตัวนี้มีขายนะครับ นี่ก็คือข้อดีของ แบรนด์ Mototec นะครับ เพราะว่าอะไหล่ส่วนมากเนี่ยแต่ละรุ่นจะใช้ร่วมร่วมกันได้ นะครับทำให้เราไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆนะครับ ตัว bracket ยังคงเหมือนกับรุ่น คิว ดี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นะครับ ก็คือ มีระบบกันคายที่ตัวเม็ดนัทที่ใช้ปรับเหมือนเคยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนบานพับปลดเร็วก็เป็นแบบเดียวกัน ขาจับก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ คือเป็นขนาดหนานะครับ รองรับเคสโทรศัพท์หนาๆได้สบายนะครับ แต่ว่าในรุ่น ศูนย์สี่ เนี่ยนะครับ ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ เนี่ย ตัวนี้ที่ผมขายอยู่ก็ต้องถือว่าเป็น Gen สอง แล้วแหละนะครับ ก็คือตัวปรับตั้งตำแหน่งของตัวขาจับเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบกันขโมยแล้วนะครับ ใช้ไม้ไอติมแบบนี้ในการปรับนะครับ เขาให้มาในชุดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือหลักการทำงานมันก็คือว่าอย่างนี้ ผมหยิบให้ดูรุ่นหนึ่งแล้วกัน ในกรณีที่เราจะปรับให้มันแน่นหรือจะคลายนะครับ ตัวนี้มันมีหน้าที่หลักๆ คือการขโมยนี่แหละนะครับ เราจะไม่สามารถเนี่ยผมไขมันแน่นประมาณนึงก็พอ เราจะไม่สามารถปลดมันได้ด้วยมือเปล่านะครับ สมมุติว่าเวลาอยู่ที่รถติดไว้อย่างเงี้ย ผมหมุนเนี่ยมันจะฟรีแบบเนี้ยนะครับ มันจะไม่เกิดการปรับใดๆเกิดขึ้น ตรงนี้มันถอดไม่ได้นะครับ วิธีเดียวที่จะปรับตัวนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะไขแน่นหรือว่าจะคลายออกก็คือต้องใช้ไม้ติมเนี่ยที่เขาให้มาหรือว่ากุญแจมันเนี่ยแหละนะครับ ใส่เข้าไปแล้วใช้ตัวเนี้ยทำการหมุนแบบนี้นะครับ มันถึงจะปรับตั้งได้เห็นไหมเนี่ยนะครับ พอผมได้ตำแหน่งที่พอใจใช่ไหมฮะ ผมก็เอาตัวเนี้ยไขเข้าไปให้แน่นนะครับ แบบนี้ปุ๊บเป็นอันเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ใครจะมาถอดที่รถเรานะครับ เราอยู่แค่เนี้ยเขามือหมุนอย่างเงี้ยมันหมุนถอดไม่ได้นะครับ จะสังเกตดีๆว่าตัวดาวด้านในกับตัวขอบเนี่ยมันจะแยกจากกันนะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่ปลอกนะครับสำหรับท่านที่จะเอามือหมุนตรงนี้มันปรับตั้งไม่ได้นะครับ มันเป็นระบบกันขโมยนะครับ ก็ระบบนี้มีมาให้ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้ง ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ ก็คือติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็มั่นใจได้ประมาณหนึ่งว่าคนจะมาขโมยของเราเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนักนะครับ แบบเอามือถอดไปเลยได้นะครับเขาอาจจะต้องไปหากุญแจมาถอด หรือว่าถ้าเราไม่ได้แขวนไว้กับมันนะฮะเขาก็จะถอดไม่ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของรุ่น ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำไว้ตอนท้ายอีกทีนะครับ รุ่น ศูนย์สาม นะ จะเป็นขาสองตอนขายาวอย่างนี้กัน ผมเรียกขาแบบบอลคู่แล้วกันนะฮะ ขาบอลใหญ่นะครับ handlebar นะครับ ในส่วนรุ่น ศูนย์สี่ ก็จะเป็นขาบอลใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นแบบติดรูที่ปั๊มเบรกนะครับ หรือที่กระจกมองหลังก็ได้แล้ว แต่ว่าจะไปติดตั้งกันนะครับ ก็มีระบบกันขโมยแบบนี้ทั้งคู่นะครับ ในส่วนตัว bracket ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับรุ่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แหละนะครับ ก็คือมีความปลดเร็วเหมือนกันนี่นะครับ ใส่เข้าไปโทรศัพท์แน่นไม่ร่วงนะครับ จะเอาออกก็พับแค่นี้ดึงออกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ MTQD ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ นะครับสำหรับท่านที่งงก็ลองดูไล่ๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำลงไปเรื่อยๆนะครับ จนมันครบรุ่นนะครับ เพื่อให้ท่านที่เข้ามาเลือกซื้อเนี่ยอาจจะได้เลือกดูสินค้ากันได้ง่ายๆ ว่าแต่ละรุ่นหน้าตามันต่างกันยังไงนะครับ จะให้มันคลิปหนึ่งอยู่ประมาณ ห้าหก นาทีนี่แหละ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สนใจสินค้าดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับ